ค่ะมาตำแตงกินกันนะคะ นี่ค่ะ มาตำแตงนะคะ แตงร้าน แล้วเราก็จะใส่ปลาหมึกนะคะ ค่ะมาทำกันได้เลยจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราตำแตงตำง่ายๆ ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ วันนี้กินเค็มมากไม่ได้ ต้องเอาแค่น้ำปลาก่อน ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้กินแต่ตำแตงเฉยๆค่ะ ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นเลยจ้ะ ใส่คุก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 นะคะ กินแบบง่ายๆ กินแบบธรรมดาธรรมดานะคะ ให้อร่อยอร่อยก็พอแล้วพริกก็ไม่เผ็ด แต่กินแซ่บมากๆก็ไม่ค่อยได้ อยากกินเหมือนกันเนาะ ไหมคะ แค่นี้ก็เผ็ดแล้วเนี่ย มันก็นี่แล้วก็ใส่นี่ไปนะ ดูสิครับ อร่อยอร่อยนะคะแซ่บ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 สำหรับเราเองเนาะ นี่ค่ะทำแบบง่ายๆนะคะ นี่คือน้ำปลาหอม น้ำปลาหอมของเราใส่ไปทดลองน้ำปลาหอม เขาบอกว่าไม่เค็ม เราก็ลองใส่ดูซิ นี่เอาแบบว่า ธรรมดากิน นี่นะคะ นี่ แล้วบีบน้ำมะนาวนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไป นี่นะคะ สัก คงจะเปรี้ยวไหมเนี่ย ไม่เปรี้ยวเนาะ นี่นะคะ พอก่อน เดี๋ยวควรเปรี้ยว แล้วเราก็ลองชิมดูนะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่ เราเอารสแบบว่าใครที่ไม่กินเผ็ดนะคะ ไม่เอาพอดีพอดีนะคะ ก็ทานได้อย่างสบายนะคะ เดี๋ยวขอชิมสักนิดนึง สำหรับถ้าใครเป็นโรคกระเพาะก็ไม่ต้องเผ็ดมาก แต่ก็มีคำว่าแซ่บนะคะ ใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายแดง นี่ค่ะเสร็จแล้ว กินง่ายๆ ไปกินกับข้าวร้อนๆร้อนๆร้อนๆน้ำปลาไม่เค็มก็อันนี้ไม่เค็มจริงๆนะคะกินกำลังกินนะคะเป็นน้ำปลาหอมน่าอร่อย น่าอร่อยสำหรับเรานะคะเดี๋ยวเราตักใส่จานเลยนะคะ แค่นี้ก็ทานได้แล้วนะคะ วันนี้เป็นรสที่ไม่มีปลาร้านะคะ ไม่มีปลาร้าเราลองรสไม่มีปลาร้านะคะ นี่ค่ะ มี มือนางด้วยนะคะ ตีนไก่นะคะหุ้มตีนไก่เขาเรียกมั้งเรียกแบบนี้ แต่เราก็เป็นว่าตำแตงปลาหมึกแล้วกันง่ายๆนี่นะคะเห็นไหมคะเราก็เอาเปลี่ยนรสชาติกันมั่งเนาะ เปลี่ยนรสชาติ ให้อร่อย นี่ค่ะ พริกนี่ประมาณ5 เม็ดก็เผ็ด บางคนเป็น100 เม็ดกินไม่ไหวค่ะ เพราะท้องเราไม่อำนวย เรากินเผ็ดไม่ได้มาก นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะอร่อยไหมคะน่ากินไหมคะง่ายๆแค่นี้เองไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เนี่ยง่ายๆนะคะไม่มีอะไรมากนะคะแล้วก็มีผัก เราก็ไปแช่น้ำประมาณสักหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะเพื่อจะให้แบบว่าแล้วก็ใช้น้ำหมักเทลงไปนะคะเวลาแช่นะคะมันฆ่าเชื้อ ก็ขอจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขในครัวเรือนนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสาธุนะคะ